นักกอล์ฟที่มองหาไม้กระเทยที่หน้าตาดีเหมือนเหล็กยาว แต่ตีง่ายและสปินจัดหยุดลูกบนกรีนได้ดังใจ นี่คือ Yamaha RMX VD Utility รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ รหัส VD ในซีรีส์ RMX ของ Yamaha ถูกออกแบบมาเพื่อนักกอล์ฟที่ต้องการความแม่นยำและการควบคุมขั้นสูง จุดเด่นที่สุดของมันคือรูปทรง มันมีรูปร่างที่คล้ายเหล็ก Iron Like Shape มากกว่าไฮบริดทั่วไปทำให้มีขนาดกระทัดรัด จรดลูกแล้วให้ความมั่นใจเหมือนกำลังจะตีเหล็กยาว ไม่เทอะทะ แต่มันอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีครับ หน้าไม้ทำจาก Maraging Steel ที่บางและเด้ง ให้speed ball ที่ดี แต่ที่สำคัญคือ Yamaha ออกแบบให้มันมีสปินที่เหมาะสม Superior Spin Performance ไม่ใช่แค่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ทำให้ Loft ยี่สิบห้า เทียบเท่าเหล็ก ห้า นี้ สามารถตีตกอยู่บนกรีนได้จริง ก้าน Mitsubishi TENSEI ที อาร์ หกสิบ H Flex R เป็นก้านที่ออกแบบมาสำหรับไฮบริดโดยเฉพาะให้ความเสถียร ไม้นี้จึงเหมาะสำหรับนักกอล์ฟมือปานกลาง ถึงมือดีแต้มต่อศูนย์ถึงสิบห้า ที่ต้องการไม้กระเทยที่ใช้โจมตีกรีน ไม่ใช่แค่ตีเอาตัวรอดครับ ถ้าคุณอยากได้ไฮบริดที่ควบคุมทิศทางได้ดังใจ สั่งซ้ายขวาได้ และให้feeling ที่แน่น นี่คือ RMX VD ครับ
สนใจก้านโมพรีเมียม ไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด สาม ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ